สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ <laughs> ผมหิวข้าวมากเลยวะ <laughs> ผมไม่มีบ้านอยู่ <laughs> ทำไงดีอะ หิวก็หิวข้าวเฮ้ยแต่ผมมีอย่างนึงท่านผู้ชมเออเพิ่งไปขโมยมาเว้ยเฮ้ยล้อเล่นผมปิ้งเองเออรู้ป่ะมันคืออะไรท่านผู้ชมอุ้ยท่านผู้ชม ดูโอ้ย ไก่ท่านผู้ชม ดูดูดู อืมไก่ย่างอืมผมย่างเองดูดูดู ลาบปากผมแล้วผมมีไก่กินแล้วท่านผู้ชม อุ้ยเดี๋ยวให้ดูนะแบบตัวใหญ่ๆเลยหมูสองตัวท่านผู้ชม โอ้โห เสียงลมอาจจะแรงหน่อยนะครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยเนาะเออพอดีแบบ บ้านผมอยู่เยอรมันนะครับเออมันเลยลมแรงอย่างนี้แหละจะเป็นธรรมดา โอ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมฉีกให้ดูท่านผู้ชมดูเน้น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 ท่านผู้ชม โอ้ ดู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 เนื้อไก่ อืมเนื้อไก่แบบ น่ากินมากอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม โอ้ย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็มีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับสำหรับเว็บนี้ผมใช้บ่อยค่อนข้างที่จะบ่อยนะท่านผู้ชมเว็บนี้ผมเรียกเว็บนี้ว่าเว็บปั๊มตังเติมเกมนะท่านผู้ชมเออบางทีผมไม่ค่อยมีตังค์นะท่านผู้ชมผมลงทุนไปร้อยบาทเนี่ยผมได้กำไรมาประมาณ สามพัน กว่าหรือ สี่พัน กว่าบาทนะท่านผู้ชมนี่ชื่อเว็บว่าขั้นเทพนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับอ่าเมื่อเข้าเว็บมาก็จะเป็นรูปแบบนี้นะท่านผู้ชมอ่าเว็บขั้นเทพนะอ่าท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวผมขอลดแป๊บหนึ่งนี่รางวัลก็จะมีประมาณนี้นะท่านผู้ชมมีบัตรกันหน้าเชลรวมถึงบัตร TrueMoney นะท่านผู้ชมโอ้โห แถมยังได้ point คืนเนี่ยท่านผู้ชมมันค่อนข้างที่ผมคิดว่ามันคุ้มมากๆนะท่านผู้ชมสำหรับจะเล่นเกมนี้เราต้องทำการเติมเครดิตกันนะท่านผู้ชมสำหรับบางคนถามเติมเครดิตไงท่านผู้ชมอ่าให้เราทำการเลือกขึ้นมานะท่านผู้ชมเติมเครดิตนะเนี่ยให้คลิกมาที่นี่หน้าสมาชิกของเราแล้วก็คลิกตรงเติมเงินนะท่านผู้ชมเห็นไหมอ่าตรงตรงตรงเติมเงินนะเออแล้วก็มีช่องทางเติมเงินประมาณสามช่องทางนะท่านผู้ชม มีเติมเงินผ่านบัตร TrueMoney True Wallet แล้วก็โอนผ่านธนาคารนะสำหรับง่ายๆนะท่านผู้ชมผมแนะนำให้เติมผ่านบัตร TrueMoney Wallet นะท่านผู้ชมนี่เห็นปะ โอเคแน่ แต่ ผมว่าค่อนข้างที่จะเติมบ่อยนะท่านผู้ชมเว็บนี้เนี่ยเห็นปะก็ให้เราทำการโอนไปที่เบอร์นี้นะท่านผู้ชมถ้าเราทำการเติมเงินไปท่านผู้ชมให้เราทำการโอนไปที่เบอร์นี้โอเค โอเคครับเมื่อเราทำการโอนเสร็จนะท่านผู้ชมให้เราทำการ select อ้างอิงนี้ไปนะเมื่อเราทำการโอนเสร็จจาก TrueMoney Wallet นะท่านผู้ชมอ่าโอนจากมือถือนะเข้า TrueMoney Wallet สองเบอร์เนี่ยนะมันก็จะมีเลขอ้างอิงบอกนะผู้ชมเดี๋ยวผมขอใส่แป๊บนึงนะนี่เลขอ้างอิงจาก Wallet ให้เราใส่ไปเลยนะโอเคผมใส่ไปแล้วผมก็ทำการยืนยันการเติมเงินนะผู้ชมเดี๋ยวก็รอมันตรวจสอบสักครู่นะผู้ชมโอเคนะผู้ชมเนี่ย นี่คือเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะผมได้ทำการเติมเงินเข้าไปประมาณสองร้อยบาทเห็นปะเติมเสร็จเรียบร้อยนะผู้ชมมันเติมได้จริงๆนะผู้ชมแล้วก็ได้ตังค์จริงๆนะเห็นปะ Lucky Spin สุ่มครั้งนึงใช้สิบบาทนะท่านผู้ชมบอกเลยว่ามันมีเปอร์เซ็นต์การได้นะโอเค คลิกเพื่อหมุนปกตินี่คือถ้าหมุนปกตินี่มันจะมีรายละเอียดบอกนะท่านผู้ชมเห็นไหม ถ้าเราแบบคลิกเหมือนคลิกหมุนพิเศษจะเสียประมาณจ่ายสิบห้า point นะแต่ถ้าเราหมุนปกติจะเสียประมาณสิบ point นะผู้ชมอะไรประมาณนี้นะโอเค หมุนแบบปกติไปก่อนเนาะแบบสุ่มๆเลือกแรกท่านผู้ชมโอ้ บัตรบัตรขอกันหน้าหรือบัตรทูก็ได้จังหวะเนี้ยเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยโอ้ my god ท่านผู้ชมโอ้โหปีนี้ปีแรกเป็นไงผมได้บัตรทูนี่เลยว่ะร้อยสิบบาทโอ้ my god ดูดิท่านผู้ชม ได้จริงนะเห็นปะเดี๋ยวผมจะเติมเกมโชว์ให้ดูนะว่าท่านผู้ชมว่ามันเติมได้จริงๆนะนี่เป็นไง ยินดีด้วยคุณได้รับบัตรทูมันนี่โอ้ my god นี่ขนาดหมุนปกตินะท่านผู้ชมคิดดูดินี่ขนาดหมุนปกตินะเดี๋ยวเราหมุนแบบหมุนพิเศษนะผู้ชมคลิกว่าหมุนพิเศษจะเสียสิบห้า point นะแต่ถ้าหมุนปกตินี่จะเสียแค่สิบ point แต่ถ้าหมุนพิเศษนี่คือสิบห้า point นะย้ำอีกทีนะผู้ชมโอเคมา ขอเถอะบัตรออกออกอยากได้เติมอยากได้ตังค์เติมเกม อุ้ยท่านผู้ชมผมได้ point เท่าไหร่วะ คุณได้รับรางวัล point จำนวนหนึ่งร้อยสอง point อุ้ยท่านผู้ชมเหมือนผมได้ตังค์คืนร้อยกว่าบาทอะจริงโอ้ได้โคตรเยอะเฮ้ยเหมือนผมไม่เสียอะไรสักบาทนะท่านผู้ชมดิเพราะผมใช้เว็บนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะท่านผู้ชมดูตังค์คุณเหลืองผมดิแม้ผมเติมไปเลยเวลาผมอยากได้ตังค์เติมเกมผมก็ปั๊มไปเรื่อยๆเออดูดิโอ้ได้ตังค์คืนร้อยบาทแล้วเมื่อกี้เราเราหมุนไปกี่บาทสิบบาทแล้วได้ตังค์คืนร้อยกว่าบาทท่านผู้ชมคิดดูดิโอ้โหอย่างคุ้มอ่ะโอ้โหไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้อีกแล้วท่านผู้ชมดูดิ บัตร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 เฮ้ยโอ้ท่านผู้ชมบัตรกันนะอุ้ยหนึ่งร้อยบาทยินดีด้วยคุณได้บัตรกันนะหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมเป็นไงยืนยันการรับของโอ้ ตอนนี้ถ้ารวมๆนะผมได้มาประมาณ สองร้อยห้าสิบบาทแล้วชมถ้ารวมแบบตังค์จริงๆนะ นี่บัตรทูมันนี่นะมันเติมได้จริงนะผู้ชมดูไว้เลยดูเลยว่ามันเติมได้จริงนะนี่เดี๋ยวผมจะเข้ามานี่ตอนนี้ผมเข้ามาที่บัตรเติมเกมกันนะนะเพราะผมจะเติมเกม ROV ครับบัตรเติมเกมนะให้เราคลิกมาที่ ROV นะ โอเคท่านผู้ชมเนี่ยเราก็เลื่อนมาบัตรทูมันนี่ใช่ไหมที่เราได้เมื่อกี้โอเคบัตรทูมันนี่อันนี้เก้าสิบบาทท่านผู้ชมดูมันเติมได้จริงถ้าเติมไม่ได้จริงผมไม่ท่านผู้ชมเอาเต็มทีมหน้าผมเลยดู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 ดิท่านผู้ชมเป็นไงได้ได้จริงๆเห็นไหมมันได้จริงๆนะเว้ยมันได้ มันได้จริงๆที่เราสุ่มมาท่านผู้ชมจริงนะต่อไปนี่บัตรไกหน้าเฮ้ยเอาบัตรทูก่อนนี่ต่อไปบัตรทูหนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมดูเลยดูเลยผมเติมโชว์เลยหาว่าแบบเฮ้ยเติมไม่ได้ใบแรกฟุกหรือเปล่าดูใบที่สองดูใบที่สองมันเติมได้จริงๆจะบอกให้เห็นไหมโอ้โห สุดยอดต่อไปนี่ท่านผู้ชมต่อไปบัตรกันนานะหนึ่งร้อยบาทดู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  โอ้โหไม่อยากจะขิงให้โชว์อ่ะต่อไปบัตรกันหน้านะหนึ่งร้อยบาทโอเคนี่บัตรกันหน้า ให้เราใส่ไปเลยได้จริงๆครับเป็นไงโอ้โหเติมรัวๆผมเติมรัวๆจากวันนี้ต่อไปบัตรกันหน้าอีกหนึ่งร้อยบาท โอ้โห นี่ท่านผู้ชมดูมันได้จริงๆครับดู ก็ไม่อยากจะพูดให้ไปลองกันเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับเว็บขั้นเทพนะท่านผู้ชมเออที่ดูต้นทุนผมสุ่มไปประมาณไอ้จริงๆเลยหมดไปประมาณหกสิบกว่าบาทได้ต้นทุนมาเกือบสี่ร้อยกว่าบาทท่านผู้ชมสี่ร้อยกว่าบาทแล้วคิดดูตังค์ที่เราเหลือเราเติมไปโอ้โหโคตรคุ้มผมบอกเลยไม่ลองไม่ไม่รู้เว้ยเออไปลองดูนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ให้นะดูเนาะไหนดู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 กันแบบเต็มๆนะท่านผู้ชม น่ากินปะล่ะเอื้อเอื้อท่านผู้ชมดูโอ้นี่นี่นี่ไก่ผมให้แล้วคำแรกอ๋อ อืมอืม อืมอืมท่านผู้ชมอร่อยมากเลยว่ะ อืมอืมอืม อืม อืม โอ้ยเฮ้ยผมร้องไห้ว่ะท่านผู้ชมเอ้าไก่ผมหายไปไหนวะอุ้ยสงสัย มันตกมันตกเออหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะอืมอืม อืมอร่อยอยู่ว่ะโอ้ยพ่อสุดยอดอืมอืมอืมแซ่บอืมอืมอร่อยมากอืม อืม เฮ้ยอร่อยว่ะท่านผู้ชมอืมดูดู โอ้ อืมท่านผู้ชม ผมไม่เคยกินไก่ที่อร่อยขนาดนี้เลยเว้ยดูดูโอ้โห ร้องไห้ว่ะ อร่อยมากท่านผู้ชมจริงจริงอืมโอ้ยเอ้าเจอแล้วเมื่อกี้เออเมื่อกี้ไก่ตรงนี้หายไปไหนวะเออ ผมใส่ผมตาฝาดนะไม่ได้กินข้าวมาหลายวันตาเลยฝาดท่านผู้ชมเอออืม อืม ดูหนัง หนังเป็นหนังเลยอ่ะโอ้โห อร่อยเว้ยยู ยังฉลองกันยังฉลองอืม อืมตัวนี้ครับผู้ชม โคตรใหญ่โคตรใหญ่เราดูเราดูเฮ้ยให้ดูอืมอืม อืม อืมคำเบลอสุดยอดกัดทำไม่เข้าอ่ะ อืมท่านผู้ชมผมกัดทำไม่เข้าอ่ะเมื่อกี้เออ โห น่องน่องท่านผู้ชมน่องน่องน่องหืมดูน่องมันดิหืมสุดยอด อร่อยว่ะ สุดยอดอ่ะ อืมเฮ้ยจะเหลือแต่กระดูกแล้วอ่ะดูดิแป๊บเดียวอ่ะโอ้โห อืม อืมอืม อืมเอ้า เอ้าเมื่อกี้ไม่หายไปไหนแล้วเออเจออีกแล้วว่ะอืมอร่อยอร่อยอืม อืมตอนนี้ครับผู้ชมเดี๋ยวค่อยเก็บไปกินตอนคืนก็ได้นะเออตัวมันใหญ่ว่ะ โอ้ย สะโพกเต็มๆเลยนะคำนี้ท่านผู้ชมคำนี้ผมให้ท่านผู้ชมนะดู คำใหญ่ๆนะท่านผู้ชมคำนี้ ดูนะเนี่ยเห็นปะอืม อืม อืมอืม โอ้โห แซ่บว่ะท่านผู้ชม โอ้โห my god ผมไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้เลยว่ะท่านผู้ชมเออ อืม อืม ผมอยู่ในป่ามาหลายวันแล้วท่านผู้ชมเอออยู่คนเดียวด้วยผมไม่มีญาติพี่น้องไม่มีเพื่อนเลยผมอยู่ในป่าคนเดียวมาประมาณ <laughs> สิบห้าปีแล้วท่านผู้ชมจริง ผมจะบอกให้อือ อร่อยจริงๆว่ะเออ แซ่บแซ่บท่านผู้ชม อ่าอืม อ่า อืม อ่า อ่าอืม แซ่บแซ่บ จะหมดแล้วท่านผู้ชมจะหมดแล้วเหลือตัวใหญ่ผมกินไม่หมดหรอกว่ะเออ อืมเดี๋ยววางไว้ก่อนเอออืม อืมอร่อยอืมท่านผู้ชมแซ่บมากเลย เฮ้ยสุดยอดโอ้ my god ทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ยท่านผู้ชม โอ้ย จริง โคตรอร่อยนะ อืม เจ๋งว่ะ จะหมดแล้วจะหมดแล้วอืมไม้แรกไม้แรกเอ้าไก่ผมหายไปไหนอะเฮ้ย เอ้าไก่หาย เฮ้ยไก่หายไปไหนได้ไงวะเอ้า ไก่หาย เฮ้ยท่านผู้ชมไก่ผมหายไปไหนอะ เฮ้ยหายไปไหนวะตัวตั้งใหญ่เฮ้ยเอ้า มาอยู่ตรงนี้แล้ววะท่านผู้ชม เฮ้ยได้ไงวะ เออวะ เฮ้ย หรือว่าผมผมหลอนวะท่านผู้ชมเออเมื่อกี้ผมเห็นไก่มันหายไปจริงมันหายไปไหนอะ เอองงเลยว่ะ ไปไหนวะเนี่ย อุ้ยท่านผู้ชมหิวน้ำว่ะ ไม่มีน้ำกินเดี๋ยวผมขอไปหาน้ำกินก่อนนะท่านผู้ชมเออมันอยู่ตรงนู้นอะลำธารน่ะ
อร่อยนะครับทุกคนอร่อยมากเลย อร่อยนิ่มมากเลยครับทุกคน อืม อืม แหละ แหละ หนังนะครับทุกคนหนัง อืม อร่อย อืมก็อร่อยอ่ะ อืม เนื้อนะครับทุกคนเนื้อ
เฮ้ย ใครแท้ไก่ผมวะ เฮ้ย มีสัตว์ร้ายแอบมากินไก่ผมแน่เลยว่ะท่านผู้ชม ไก่มันหายอะดูดิ เฮ้ย ใครมากินไก่ผมวะไม่ไหวแล้วเนี่ย ไก่หายอะ ใครแม่งมาขโมยกินวะ เออไม่ไหวแล้วอะ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามท่านผู้ชมไก่หายอ่ะ